นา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  มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้า พารวย เจ้า มาทำชีวิตของคุณให้เจ้าไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด
โดนบ่วงบาดจับ
เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว
แจ๋วแฟมิลี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะมีความสงสัย
หัวหน้าเผ่ายืนอยู่ข้างหลัง
ไม่ก็
โพสขนาดนั้นดูสิ
กำลังแบบว่าบัญชาการให้ลูกน้องได้มาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะว่าความเป็นอินเดียแดงมันทำอะไรยังไงได้บ้าง
อินเดียแดงขาต้องบิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็
มีการโพส
เขาบอกว่ากว่าจะได้เป็นหัวหน้าเผ่าต้องบิด
นะ
อยากให้กล้องจะเห็น มุมกว้างสักนิดนึงว่าอินเดียแดงขาต้องเป็นประมาณ
เวลายืนต้องเป็นตัว S แบบนี้นะคะอินเดียแดง
ต้องปล่อยเท้า
เดี๋ยวขอดูภาพกว้างนะคะแล้วเดินยังไงคะเดินยังไงคะ
ต้องเดินอย่างนี้
อย่าฉันว่า
เดินอย่างนี้ค่ะ
ทำอะไรแล้วมันผิดเหรอคะท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอคิดว่าผิดเหรอคะ
เด็กๆจ้านี่คือตัวอย่างของหัวหน้าเผ่าที่ดี
เขาเป็นนายอำเภอคนนี้
วันนี้เปิดตัวมาด้วยแบบบรรยากาศแบบนี้มันคืออะไรมันคืออะไร
งานอะไร
คืออะไร
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์คาวบอยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะบ้างจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวงานเทศกาลปากช่องคาวบอย เฟสติวัลนั่นเอง
โอ้แป้งมันไปไม่เป็นเลย
หรือว่าปกหนังสือคะ
เนี่ยถึงก็ไปไม่เป็น
เอาแป้งไม่สงสัย
ฉันเริ่มคิดว่าเขาเป็นปลาไหลแล้ว
ไม่ใช่ก็เห็นเขาปูฟางเอาไว้ก็ลองดูว่านั่ง
เดี๋ยวฉันจะเห็นหัวหน้าเผ่าคันบ้างล่ะ
คุณเห็น ROE มาเรื่องเล่าคุณไม่ยอม
นิดนึง
เห็น ROE เขาใส่ น่ารัก
ค่ะ
ก็เลยลองดู
คุณต้องสู้ได้แน่
เดี๋ยวเขาจะมาโชว์ใช่ไหมล่ะ คือนอกจากจะมาวันนี้อลังแล้วเนี่ยนะคะ งานเขาใหญ่ที่เขาจะจัดงานสไตล์คาวบอยเนี่ยแบบหน้าหนาวด้วยนะหน้าไฟ
อากาศ
เขาใหญ่เขาจัดมาทุกเขาเรียกว่าแทบทุกปีเขาเห็นว่ามีปิ้งย่างมีอะไรมีโชว์คาวบอยแล้วก็มีการประกวดใส่ชุดแฟนซีด้วยจะส่งสมาไปเนี่ย แฟนซีแบบเป็นชุดแบบคาวบอย
นี่เขาเลยนะคู่เขาอยู่ที่นู่นนั่นน่ะยืน
ใช่บอกเลยว่าถ้าใส่แต่หัวอย่างเดียวชนะแน่นอน
อันนี้ใช่ไหม นั่นต้องทำเสียง
มา
เขาเรียกแล้ว เขาส่งถึงกัน
ต้องตอบกันแล้ว
คนนี้ใช่ไหมที่จะไปถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
ใช่ใช่คนนี้แหละนัดกันแล้ว
เอากับเขาสิ วันนี้นะคะก็อย่างที่เห็นค่ะเราจัดเต็มมาเลยนะคะตั้งแต่เปิดรายการค่ะกับการโชว์ของคาวบอยกับอินเดียนโชว์นะคะแต่วันนี้ค่ะก็จะอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยนะคะไปเที่ยวสัมผัสอากาศเย็นๆท่ามกลางทุ่งหญ้าค่ะรวมไปถึงมีการทั้งขี่ม้ารีดนมวัวด้วยในงานนี้นะคะเอาไปเที่ยวกับเราได้เลยค่ะกับงานปากช่องคาวบอยเฟสติวัลค่ะ
มาทำชีวิตเจ้าพาเที่ยว
งานนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างอบจ.โคราชค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ชมรมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่องค่ะเพื่อที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของอำเภอปากช่องนะคะเพราะว่าที่ปากช่องค่ะก็มีสภาพแวดล้อมเป็นภูเขามีธรรมชาติที่สวยงามโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลก
อากาศดีแล้วด้วย
อากาศดีแล้วเย็นแล้วค่ะตอนนี้แล้วก็มีความสมบูรณ์ของป่าไม้นะคะแหล่งน้ำธรรมชาติพื้นที่ส่วนใหญ่ในปากช่องค่ะก็มีความเหมาะสมนะคะกับการประกอบอาชีพปศุสัตว์นะคะเช่นการเลี้ยงม้าเลี้ยงโคเนื้อโคนมค่ะทำให้ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยนะคะมีการแต่งกายแล้วก็วิถีชีวิตคล้ายคลึงกับคาวบอยค่ะเขาก็จึงได้จัดงานเทศกาลปากช่องคาวบอยเฟสติวัลขึ้นนะคะโดยได้เนรมิตเมืองปากช่องเนี่ยให้เป็นเหมือนกับเมืองคาวบอยตะวันตกนั่นเองค่ะมีกิจกรรมให้บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็มาสัมผัสถึงการใช้ชีวิตสไตล์คาวบอยนะคะอย่างเช่นที่ปังบอกไว้การลองรีดนมวัวนะคะการให้อาหารวัวการลองขี่ม้าการแสดงดนตรีคันทรีแล้วก็แสดงคาวบอย night การประกวดการแข่งขันโรดิโอค่ะการประกวดแต่งรถคาวบอยแล้วก็ยังมีการประกวดคาวบอย cowgirl cow kids แล้วก็ cow family อีกด้วยนะคะ ใช่ค่ะพาน้องๆลูกๆเด็กๆไปได้นะคะ
คิดก่อนคิดมาก
แล้วนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าในแบบตะวันตกด้วยนะคะมีการแสดงสุดพิเศษนั่นก็คือ Cowboy Indian Show จาก Panther Creek Resort นะคะแล้วก็ทองสมบูรณ์คลับค่ะแล้วก็ยังมีการแสดงคอนเสิร์ตด้วยนะคะในงานนี้คอนเสิร์ต The Long Rider นะคะมี Pink Panther แบบเต็มวงแล้วก็สุมเมธ and The ปังแบบเต็มวงด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่เห็นแล้วสนใจนะคะอยากที่จะไปท่องเที่ยวค่ะก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะแล้วก็ติดต่อซื้อบัตรได้ค่ะที่ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่องนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 044297577 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งค่ะ 0898452250 นั่นเองค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับ คาวบอยสุดหล่อของเรานะคะ คุณสมบัติสุวรรณดวงค่ะท่านประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่องนะคะจังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณนะคะพาคาวบอย cowgirls มาเยอะเลยกิจกรรมนี้จัดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเรียกว่าต่อเนื่อง
ครับตอนนี้ถือว่าเป็นงานประเพณีไปแล้วของอำเภอปากช่อง
พอเริ่มลมหนาวมาแล้วก็จะได้นึกถึงงานนี้
ครับถือว่าเป็นเอา กิจกรรม นะที่มีคุณภาพมาเสริมในช่วง high season
ถามท่านนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเป็นคาวบอย
ถ้าจริงนะฮะอารมณ์ของคนปากช่องเราเนี่ยเมื่อย้อนอดีตไปหลาย 40 ปีนะครับนะฮะเมื่ออดีตก็มีการใช้ม้า
คือทำปศุสัตว์
ใช่ใช่ใช่ครับนะฮะก็คงจะได้เห็นโชว์ไปบางส่วนแล้ว ในกิจกรรมบางส่วนที่ก็นำมาใช้คู่กันกับการทำงานนะครับนั่นคืออดีตเลยเราอยากจะสร้างวัฒนธรรมตรงนี้นะให้เป็นกิจกรรมท่องเที่ยว
เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาอีกสักกิจกรรมหนึ่ง
แต่จริงๆนะคะพอเรานึกถึงคาวบอยเนี่ยเราจะนึกถึงปากช่องว่าไหมเราจะนึกถึงว่าอุ้ยโคราชเป็นเมืองคาวบอยนะคะเพราะมีการทำปศุสัตว์ทำฟาร์มโคนมนะคะปลูกพืชอะไรทำไร่ทำนาอะไรอย่างเงี้ยกันมากนะคะ ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่เท่าไหร่ละคะ
ปีนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วฮะ
12 แล้ว
12 แล้วฮะ
ถือว่าทำมา
เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างได้รับความสนใจค่อนข้างมากแล้วนะครับและปีนี้ก็จัดที่แพนเทอร์คริกรีสอร์ท
คือบรรยากาศเป็นใจเลยเพราะ
เขาเป็นเมืองคาวบอย
เป็นเมืองเลยที่พัก
ใช่
คือเข้าไปคุณต้องแต่งแบบ
เราเคยเข้าไปแล้ว
คือที่นั่นคือทุกส่วนเนี่ยอารมณ์เนี่ยฮะคือคาวบอยเลย
ใช่
นะฮะ
คือเนรมิตเลยล่ะ
ใช่
ว่าอย่างนั้นนะคะขออนุญาตให้ลูกสาวมาได้
ได้ฮะได้ครับ
นี่ดูสิคะไม่ทำงานหนักจนเกิน
เดี๋ยวพาไป
วิ่งไล่จับ
ไปประกวด cow kid ด้วย cow kid แล้วกัน
วิ่งไล่จับ
รุ่
นเด็กรุ่นเด็ก
มีพวก cow โอโออะไร
ไม่มีเขาไม่มีประกวดแบบนี้
ได้ประกวดเหรอ cow โอ
นี่ไง cow O R U กิจกรรมค่ะในงานสมมุติว่าเราอยากจะไปร่วมเราสามารถแต่งคาวบอย cowgirl ไปได้เลยกิจกรรมอะไรบ้าง
ผมเรียนอย่างนี้ฮะว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับปีนี้จะมีคาราวานแรลลี่นะฮะแต่งรถสวยงามเนี่ยที่เดินทางจากกรุงเทพเลยเนี่ยนะฮะ
คือเป็นขบวนไปเลย
เป็นขบวนเลยเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราได้คิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาจะมีการประกวดรถสวยงามด้วยประกวดคาวบอย cowgirl cow kid cow family
เป็น cow family คือทั้งครอบครัว
ก็คือคนขับรถเนี่ยก็ต้องแต่ง
ใส่ไปเลยเหรอ
ใช่ครับใช่แม้กระทั่งตำรวจท่องเที่ยวก็ต้องแต่งคาวบอยใช่ครับนะฮะ ในข่าวช่อง 3ก็จะไปถ่ายให้ด้วย
อยากเข้าร่วมกิจกรรมต้องทำยังไง
ครับก็ตอนนี้นะก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรเมื่อกี้นี้ได้เลยนะฮะว่าตอนนี้เราเหลือแค่10 คันเต็มแล้วฮะเหลือแค่เพียง10 คัน
ทั้งหมดกี่คัน
ทั้งหมดประมาณ50 คัน
50 คัน
อันนี้ไม่รวมขบวนที่ร่วมด้วยนะ
สวยงามด้วยต่างหากนะคะ
ดาวเฟอร์รารี่ของดาวไปประกวด
ดีแบบเฟอร์รารี่ตอนนี้
จอดก็เลยจะเอาลัมโบกินี
ได้
ขออีกนิดได้ไหมฮะคืออีกกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือผมว่าเรื่องการโชว์ไปเมื่อกี้นี้คือส่วนหนึ่งที่มันเป็นกลิ่นอายของคาวบอย
ตื่นเต้น
ใช่ฮะอันนี้เป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นท่านที่ไปงานปากช่องคาวบอย 2014 ในครั้งนี้นะฮะจะ ค่อนข้างได้รับกลิ่นอายของคาวบอยอย่างเต็มรูปแบบเลย
นะคะ อย่างวันนี้ที่ท่านเอามาโชว์เนี่ยพี่ๆที่พี่มาเนี่ยนะคะ มีโชว์อะไรยังไงบ้างคะ
ครับที่จริงวันนี้นะฮะมีการควงปืน เมื่อกี้เห็นไหม บ่วงบาทที่สำคัญที่เด่นๆเลยนะฮะมีการพ่นลูกไฟ
พ่นไฟ
ใช่ลูกใหญ่ๆมากที่จริงวันนี้เราเตรียมมาแต่ว่าสถานที่ไม่อำนวย เป็นทีมงานที่พ่นลูกไฟได้ใหญ่มากๆของทีมงานแพนเทอร์คลิก
ก็จะตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากชุดใหญ่เลย
นะคะ นอกเหนือจากนี้นี่คือน้ำจิ้มอย่างที่บอกว่ามีการแสดงมีขี่ม้า
ใช่
มีจับวัว
ใช่ครับ
โชว์ให้ได้ดูกันตื่นเต้นแน่นอน
ดีจังเลย
โดยเฉพาะอีกกิจกรรมหนึ่งที่มาส่งเสริมกับกิจกรรมอันนี้ก็คือเรื่องศิลปิน ปีนี้เป็นปีแรกของ Pink Panther นะฮะในรอบ 30 ปีเนี่ยไปเหยียบบนพื้นที่เขาใหญ่ แบบเต็มวง
เต็มวง
เต็มวงเลยฮะ full team เลย
การแสดง Pink Panther หรือว่าศิลปินที่ไปเนี่ยมีในช่วงกลางคืน
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่กี่โมง
ช่วงกลางวันนี้นะฮะ ผมจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสินค้าโอท็อป
ซื้อ
ที่มาโชว์นะฮะมีการโชว์สินค้าโอท็อปและสามารถเลือกซื้อได้วันนี้เราได้พุทรานมสดมาจากวังน้ำเขียว
จะบอก
ซึ่งเป็นแหล่งเลย
ไปถ่ายรายการมาอร่อยมาก
มาก
ใช่แย่งกันเลยนะพุทรานมสด
หวานมากพุทรานมสดที่นี่
องุ่น
องุ่น
องุ่นมีแหนมสดนะฮะอันนี้เป็นของสินค้าโอท็อปที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยจะอยู่ในงานมีจำหน่ายในงานด้วย
ที่น่าซื้ออีกอย่างคุณผู้ชม baby carrot หวานมากเอาไปทานกับสลัด
ล้างน้ำสะอาดทานได้เลย
สดได้
แล้วพวกอาหารคาวอย่างพวกร้านสเต็กร้านอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะฮะบรรยากาศของงานคาวบอยเนี่ยและต้องมีกลิ่นอายของอาหารปิ้งย่างฉะนั้นท่านที่เข้าไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะไม่ท่านบอกว่าท่านจะได้รับบรรยากาศของงานคาวบอยอย่างเดียวเท่านั้น ดนตรีดีๆอาหารอร่อยๆฉะนั้นเขาใหญ่เราเนี่ยนะฮะอากาศไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นกิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวรออยู่แล้วและเรารับจำนวนจำกัดด้วย 1,500 คนเราปิดทันที
วันไหนถึงวันไหน
เราจะจัดวันที่ 19 20 2 คืน
19 20 คือศุกร์เสาร์
ครับศุกร์กับเสาร์
ศุกร์ที่ 19 ธันวาแล้วก็ 20 ธันวา
ใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นก็อยู่พักแล้วก็เที่ยว
ใช่ก็คือวันที่ 19 เดินทางเนี่ยนะฮะ คุณ ไปถึงก่อนอาจจะเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวก่อนกลางคืนก็เข้าไปร่วมกิจกรรมงานคาวบอยตื่นเช้ามาอาจจะสายนิดนึงอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะสัก10 โมงก็เดินทางท่องเที่ยวต่อตกเย็นก็เข้ามาร่วมกิจกรรมคาวบอยอีกครั้งหนึ่งใช่
คอนเสิร์ตมี2วันเลย
มี2คืนเลยครับ
19 20
คืนที่ 20 จะมีคุณสุเมธเดอะปังเต็มวงเหมือนกันนะฮะ
สนุก
นะครับก็เข้าไปร่วมด้วย
นะคะจัดที่ Panther Creek อยู่ตรงไหนยังไง
Panther Creek อยู่ใกล้ๆโบนันซ่านะฮะถ้าเส้นทางที่เข้าเส้นธนรัตน์เข้าง่ายๆคือเส้นธนรัตน์เลยนะฮะกิโลเมตรที่ 17
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเข้าไปเลยฮะ
เข้าโบนันซ่า
วิ่งตรงผ่านโบนันซ่าไปนะฮะยังนิดเดียวถึงแล้ว
แล้วก็จะเห็นเลยว่าเป็นเมืองคาวบอยทั้งหมดนะคะมีโชว์อันนี้เดี๋ยวพอดีว่ามันเหมาะกับแป้งนะคะพวกควงบ่วงบาทอะไรเนี้ยมันดูเหมาะ
นี่ดูรักน้องเนาะ
แป้งลองหน่อยไหมลูก
ได้ค่ะ
ไหนจะใครจะท่านไหนจะสอนน้องแป้งได้มั้งคะบ่วงบาทไหมอะไรที่ทำได้ยากๆ
แล้วในงานนี้มีสอนไหมคะ
มีฮะมีไปได้
เราอยากทำได้เลย
เอาที่ยาก
ดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วยากนะ
โอเค
อันนี้คือไว้เอาไว้คล้องสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่เมื่ออดีตเอาไว้คล้องสัตว์ใช่
โอ้
อุ้ย
ชอบตรงนี้
ขอบคุณมากค่ะเอาไว้คล้องหนุ่ม
ไปฝึก
คล้องแล้วลากเข้าถ้ำเนาะดี
ผมลืมขอบคุณผู้สนับสนุนนะฮะ
ได้เดี๋ยวให้ท่านพูดทีหลังนะคะน้องแป้งได้ยัง
มันใหญ่เกินอ่ะ
มันยาก
มันยาก
ยังไงคะพี่
เอาอย่างอื่นที่มันง่ายกว่าดีกว่า
มีอะไรง่าย
มีอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหม
ผมว่าน่าควงปืน
โอ้โหหรือจะพ่นไฟลูก
นี่ไงนี่พี่ว่าแป้งทำได้แป้งเป็นนักเรียนดีเด่นแป้งทำได้จ้ะ
แต่แป้ง
จะไหนขอไปลองเล่น
แต่พี่เหรอเหมือนเบา
ได้อย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
แป้งพี่ผิดหวังในตัวแป้ง
ได้
แล้วคุณผู้ชมการควงปืนมันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
เลยค่ะ
ควงตรงไหน
ทำตกนี่
น่าเกลียดจริงเลยคิดว่าจะโชว์
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ลองดูสิ
ระวังมัน
อย่าทำปืนลั่นนะ
นี่ไงนี่ไง
เกลียดมาก
แค่นี้เองนะคะเป็นอะไร
ท่านนายอำเภอคืนปืนก็ไปเถอะ
คืนแล้วกลับมานั่งเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานอันนี้น่าจะเป็นกระบองไฟ สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นที่สุดคือแป้งทำเสียงแบบนี้
อะไรนะคะ
แป้งทำได้แป้งเป็น
นี่ ทำนี้ด้วย
ทำไมหนูต้องทำทุกอย่าง
เขาเป็นนางเอกนะเขาจะมาเสียคนในรายการพี่จะบอกอะไรให้นะดาวบอกให้ทำอะไรไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง
ใช่เขาแกล้งหนูนะลูก
เพราะว่าดาวอิจฉาแป้งอยู่เดิม
เขาไม่ได้หวัง
เรียนดีเด่นพี่ดาวหวังดีกับลูก
ขอบคุณ
อยากให้ลูกสวยๆ
ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมสนุกๆแบบนี้มีและ cowgirl เหล่านี้ก็คือจะอยู่ในงานด้วยค่ะมีหน้าที่อะไรคะต้อนรับ น่ารัก
น่ารักมากนะคะ
ที่พักอะไรของเราคิดว่าเพียงพอไหมคะคุณสมบัติคะ
ผมคิดว่าตอนนี้เขาใหญ่เรานะแต่ทันทีก็เต็มแล้วนะแต่ในพื้นที่เขาใหญ่นี้มีห้องพักมากกว่า 30,000 ห้อง
ค่ะ
นะ
ให้คุณสมบัติฝากนิดนึงเมื่อสักครู่บอกมีอะไรจะเพิ่มเติมเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็ก่อนอื่นนะฮะงานที่ มีคุณภาพอย่างนี้นะฮะถ้าเรามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเราเนี่ยเราก็คงไม่ได้นะก็ไม่ว่าจะเป็นนะฮะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านนองรัตน์สุวรรณชวีรวมทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็อำเภอปากช่องชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ปากช่องตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่จะเข้ามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับและนะฮะท่านที่ชมรายการวันนี้นะฮะ เรามีบัตรพิเศษไว้ฝากไว้ทางรายการ20 ใบ
ทำไมพี่ปอเงียบเลยไม่เห็นพูดถึง
ใครดูรายการอยู่นี้โทรเข้ามาในรายการเลยนะฮะเรามีบัตรให้ 20 ใบพิเศษจริงๆนะครับนะมูลค่าใบละ600 บาทนะส่วนท่านที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ ไปก็ไปสามารถซื้อหน้างานหรือโทรซื้อทางรายการก็ได้ใครดูรายการอยู่ก็จาก600 บาทเหลือ300 บาทเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสมบัติด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆอินเดียแดงค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมไปเที่ยวกันให้ได้นะคะสำหรับงานคาวบอยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันก่อนสิช่วงหน้าเขาบอกว่าจะทานอาหารตามรอยอาหารสยามในตำนานกษัตริย์สามพระองค์จะเป็นยังไงนี่เดี๋ยวเอามาโชว์ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปทานขนมจีนน้ำพริกที่เป็นสูตรดั้งเดิมอร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เจ้าพาเที่
เขาคุยกันอย่างนั้น
ยวเจ้า พา